ตอน ความมืดมิด
Set up. Position 5. Ready, go.
ปิดเลย
ปฏิกิริยาตอบรับระดับสมาธิไม่ว่าค่าไหนๆก็ปั่นป่วนไปหมดเลยคุณวู
เหมือนเกมเซ็นเตอร์เลยนะ
เหรอ ต้องขอบอกก่อนนะครับท่านเจ้าสำนัก ขออย่างนี้กับการจัดการระบบมันผิดกันลิบเลยนะครับ
เอาเถอะในฐานะที่เป็นโค้ชให้มิสเตอร์โอมิก็ฝากเรื่องนี้ให้นายจัดการด้วยก็แล้วกันนะ ส่วนเรื่องวิธีการก็คงไม่เข้าไปก้าวก่ายด้วยแต่ว่าคงจะรู้ดีสินะวูเชง ตระกูลทากายานางิของเราได้รวบรวมและดูแลศิลปะการต่อสู้ต่างๆนับตั้งแต่อดีตกาลมาแล้วเป้าหมายในท้ายที่สุดก็คือให้กำเนิดนักสู้ที่แท้จริงซึ่งสามารถขับไล่ความมืดทั้งหมดได้ ตอนนี้ฉันได้ฝากความฝันนี้ไว้กับมิสเตอร์โอมิแล้วเขาเป็นความฝันของฉันเป็นความฝันของตระกูลทากายานางิ ไม่สิเป็นความฝันของวงการศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นต่างหาก ฝากด้วยแล้วกันนะ ติดต่อคุซึโนะฮะมาหน้าด้วยบอกว่าอยากพบนัตสึเมะชิน ครับ
ข่าวนั้นเป็นความจริงสินะ
นายเองก็เคยได้ยินไม่ใช่เหรอ เรื่องของเจ้าสามพี่น้องโทบาคุหน้าโง่นั้นดังจะตาย
แต่ว่าอิชิมัตสึไม่มีทางถูกเจ้าพวกนั้นเล่นงานได้หรอกนะ
ผมมันทำเป็นวางก้ามโดยใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังของทีมเราอยู่นะตอนนี้
แล้วก็ดูเหมือนจะกระจายข่าวออกไปว่านักล่าคาตานะก็คือพวกมันนั่นแหละ อย่างเงี้ยมันฆ่าตัวตายเห็นๆเลยนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็ต้องตีเหล็กตอนยังร้อนอยู่ดีนั่นแหละ
ก็เจ้าบุญชิจินะมันพึ่งไม่ได้นี่นะ พวกเรามาลงมือกันเองเถอะ
ท่านพี่ เอาคาคิโมจิของโปรดมาให้น่ะ ท่านพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ท่านพี่เราอยู่ตรงนี้
ฉันอยู่ที่ไหนกันไม่มีใครเห็นฉันไม่มีใครรู้สึกถึงตัวฉันเลย
ท่านพี่
ที่นี่มัน ความมืด
ไม่เป็นไรหรอกท่านพี่ ท่านพี่อยู่ที่นี่แน่นอน มายะกำลังจับตัวอยู่นี่ไงล่ะ ฝันถึงตอนนั้นอีกแล้ว พักนี้เราเป็นอะไรไปเนี่ย อะไรกัน อยากกินข้าวอย่างนั้นเหรอ เป็นไงมั่งปิ่นโตของอายะอร่อยใช่ไหมะ เจ้าเนี่ยดีจังเลยนะ อิสระดีจัง เอ๋อ นี่ มันช่างเป็น ท่าที่รุนแรงและงดงามอะไรอย่างนี้ ขอโทษด้วยไม่ได้คิดจะมารบกวนหรอกนะ สมแล้วล่ะที่ได้ชื่อว่าเป็นม้าตัวเต็งของวงการต่อสู้น่ะ
ต้องพูดว่าเป็นม้าสายพันธุ์ดีต่างหากไม่ใช่เหรอ นอกจากนั้น นี่ก็แค่เตะต่อยกระสอบทรายเท่านั้นเอง แบบนี้เขาไม่เรียกว่ามวยหรอก
มือนั่นเป็นอะไรน่ะ
เนี่ยเหรอ มันหยุดไม่ได้นะ มันมีคนที่มาบีบคั้นจิตใจของฉันอยู่นะ ในฐานะที่เป็นทายาทของตระกูลกาโอคิชิเจ้าบ้านคนต่อไป ที่ผ่านมาฉันก็เลยได้พบกับนักสู้มากมายแต่ว่านั่นไม่ใช่ นั่นมันไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์เลยสักนิด มนุษย์ที่ทำแบบนั้นได้ ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้หรอก
กลัวท่านพี่อย่างนั้นเหรอ ผู้ชายฝีมือขนาดเจ้าเนี่ยนะ
ฉันเคยอยากจะต่อสู้กับคนคนนั้น อย่างจริงจังในฐานะนักสู้สักครั้งหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้ หากเรื่องมันจบได้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้แล้วก็ ไม่ว่าจะต้องถูกดูแคลนหรือถูกนายก็ไม่เป็นไร ช่างขี้ขลาดอะไรอย่างนี้ ฉันไม่ต้องการหมัดที่ดีแต่ท่าแบบนี้หรอกนะ
จิตใจต่างหากล่ะ จงมีจิตใจที่ไม่สับสนเถอะ เจ้าน่ะคล้ายกับเรานะ ถ้าหากเป็นคู่ต่อสู้ที่เอาชนะกันซึ่งหน้าได้แล้วล่ะก็ เราเองก็ไม่ต้องทำตัวเป็นนักล่าคาตานะแบบลับๆล่อๆอย่างนี้หรอก
ครับพวกแก รู้สินะว่าฉันเป็นหนึ่งในสามของพี่น้องโทบาคุเทสึมัดบาคาร่าสินะ
เช่นกันหมัดโป๊กเกอร์อัน
เนี่ย
เอาแต่พลาดอยู่นั่นแหละโลกหูเจ๊งเจ้างั่งนี่นี่ เธอที่ใช้ชื่อหมัดไพนกกระจอกปีศาจสารดะเป็นพวกแกสินะฮะ
ใช่แล้วครับเราสามคนรวมกันเป็นสามพี่น้องโทบาคุแต่ว่าไม่ใช่พวกเรานะไม่ใช่นักล่าคาตานะสักหน่อยอ่ะ
เรื่องนั้นน่ะรู้อยู่แล้วกระจอกอย่างพวกแกจะเล่นงานที่ชิมัตสึได้อย่างนั้นเรื่องไงเจ้างั่ง แกเองมาทำอะไรบ้าบอแบบนี้ก็อย่าได้คิดว่ามันจะจบลงง่ายๆเลยรู้จักอายซะบ้างเลยเฮ้ย ไปเละ ไปได้โลโก้ที่เมื่อเรามาจากไหนกันเจ้างั่งฮะบอกมา
บอกแล้วครับคืนนั้นว่าเราเดินเล่นกันเรื่อยเปื่อยจนผ่านมาที่หน้าโรงเรียนพอดีแล้วที่หน้าประตูโรงเรียนก็มีคนสวมแจ็คเก็ตหนังนั่นอยู่ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกอ่ะ
หน้าตาละฮะเห็นไหม
มันมืดมองไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงผมยาวมากส่วนตรงนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
บิงโก
รู้ตัวแล้วสินะแบบนี้บุญชิจิถึงได้ปิดเอาไว้
ชะ
ถึงคนร้ายจะเป็นน้องสาวหัวหน้าก็ตามแต่พวกเราก็ไม่ใช่คนที่จะเกรงใจกันหรอกนะ
มาช้าจริง รักษาเวลารวมพลหน่อยละ
แล้วเธอทำไมถึงไม่เป็นนักล่าคาตานะล่ะ
ก็เป็นคำตอบในแบบของเรา ที่มีให้กับท่านพี่นั่นแหละ ท่านพี่ เพื่อปกป้องตัวเราที่ไม่เอาไหน เพียงเพื่อแค่นั้นถึงได้ทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้น ถ้าหากเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็จะทำลายทุกสิ่งที่ท่านพี่สร้างขึ้นมา ทำลายทุกอย่างให้สิ้นซากเพื่อที่ให้ได้ความแข็งแกร่งขนาดที่แม้แต่ท่านพี่ก็ยังไขว่คว้าไม่ได้มา หากไม่ทำแบบนี้แล้วท่านพี่ก็ยังคงเป็นปีศาจที่บ้าคลั่งตลอดไป